ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตอน ตามยถากรรม
ตามยถากรรม
จากที่อาตมาเล่าเรื่องมา โยมคงได้เห็นว่ามนุษย์ที่เกิดมาจะมีชีวิตอย่างไร ย่อมเป็นไปตามกรรม คือการกระทำดีหรือชั่วของตนนั่นเอง พุทธศาสนิกชนจึงพูดคำว่ายถากรรมไปตามยถากรรมติดปาก แสดงว่าเราต้องรับผลของการกระทำของเราเสมอ ตามกรรมดีและกรรมชั่วที่เราทำไว้ ขอให้ทุกคนเจริญพร
สาธุ
สาธ
ุ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
อืม
ไฟไหม้จ้า
ไม่มีไฟที่ไหนไหม้หรอกโยม
ฮะ
มีแต่คนมาฟังพระเทศน์แล้วกลับไปเฝ้าพระอินทร์ซะนั่น
หลวงพี่พอเพียงเราสองคนแค่พักสายตาเท่านั้นเองเจ้าค่ะ
อ่าฮะพักสายตาถ้าอย่างนั้นก็ต้องฟังอยู่สินะขอรับว่าหลวงพี่เทศว่าอะไร แน่นอนหลวงพี่เทศเรื่องกรรมจ้ะ
สิ่งที่เกิดเป็นผลมาจากกรรมค่ะ
ธรรมะไม่ใช่แค่ท่องได้นะโยม ต้องนำไปปฏิบัติด้วย
เจ้าค่ะ ได้ความรู้เยอะเลยนะ อ๋อนั่นไงหมวยเล็กสงสัยชาติที่แล้วอ่ะมันต้องเลียนแบบท่าเดินเป็ดแง้มแง้มเลย
ใช่ แล้วคู่นั้นล่ะ สงสัยชาติที่แล้วเขาคงกินปลาท่องโกคู่เดียวกันเป็นร้อยคู่เนาะ
อ๋อ และที่เจ๊ไฝไม่มีคู่ล่ะ
ชาติที่แล้วอาจจะใช้ตะเกียบข้างเดียวก็ได้นะ
แต่ที่แน่ๆเลยนะเราสองคนต้องทำบุญร่วมกันมาเยอะชัวร์ถึงได้เหมือนกันยังกะแกะขนาดนี้
ถึงได้เหมือนกันยังกะแกะขนาดนี้ เร็วเดี๋ยวอาป๊าดู ถึงแล้วถึงแล้วปุ๊บ
อาหมวย ไปไหนมาพรุ่งนี้จะสอบเลี้ยว
อ๋อ
ทำไมไม่อ่านหนังสือฮะ
คำถามแรก เราไปวัดมาค่ะอาป๊า
แต่ เราไม่อ่านหนังสือก็เพราะเอออ๋อจริงสิเพราะอ่านไปมันก็ไม่ช่วยอะไรไงอาป๊า ของแบบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าชาติที่แล้วเราทำบุญเรื่องความฉลาดมาเยอะอ้เปล่า
เจ้าลูกสองคงนี่
แต่ถ้าทำบุญมาน้อยอ่านเยอะแค่ไหนก็ทำข้อสอบไม่ได้หรอกค่ะอาป๋า
อ๋อ ใช่แล้ว
เออเออ เราเหล็กคงนั่งมังอ่านหนังสือทำไมอ่ะ
ก็เขาไม่ได้ไปฟังหลวงพี่พอเพียงเทศไงล่ะอาป๊า
น่าสงสารอ่านไปคะแนนก็ไม่ดีขึ้นหรอก
ก็คงต้องปล่อยไปตามกรรม
อ้วลังงง
ทำไมข้อสอบภาษาอังกฤษมันยากขนาดนี้เนี่ย
สงสัยชาติที่แล้วเราไม่ได้เกิดมาเป็นฝรั่งมั้งชาตินี้ถึงอ่านข้อสอบภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
จริงด้วยเนาะ
วันนี้ทำได้ทุกข้อเลย
เก่งจังลูก
สงสัยชาติที่แล้วเขาเป็นฝรั่ง
อ่าฮะ อาหมวยไม่ยอมส่งกลางบ้างสิงลาปะบอกว่าชาติที่แล้วมาเลยเป็นสิงลปิง นี่มาพูดเรื่องกองเรื่องกรรมอีกแล้วหรือเนี่ย ครับครับขอบคุณมากครับ กอกกอกกอก
เอ้าโยมเฮงทำไมวันนี้จึงมาวัดได้มิน่าอาตมาถึงจามใหญ่เลย
พระพอเพียงอ้วไม่ตลกด้วยนะ พระเอาอะไรมาสองลูกอ้วจากเหล็กลี ก็ดังมาขี้เกียจไม่พยายามพูดถึงเรื่องชาติที่แล้วอยู่นั่นแหละ
ใจเย็นก่อนโยมว่ากระไรนะ
พระควงถามตัวพระเองนะอ้วฟังอาหมวยพูดอ้วก็ไม่รู้เรื่อง แต่มันทำตัวขี้เกียจ อ้างเรื่องกรรมเก่ามาตั้งแต่วันที่ฟังพระเทศนั่นแหละ
อ๋อ วันนั้นอาตมาเทศเรื่องกรรม อาตมาสอนว่าคนเราทำดีก็ย่อมได้ดีทำชั่วก็ต้องได้ชั่วใครทำสิ่งใดก็ต้องได้สิ่งนั้นคืนสนอง
เฮ้ยก็สองอย่างเงี้ยแหละ มันเลยไม่ยอมอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเพราะคิดว่าชาติที่เลี้ยวมังมาเลยเป็นฝรั่ง
นั่นปะไรล่ะอาตมาไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นกรรมจากชาติที่แล้วเท่านั้นสิ่งที่ทำในชาตินี้ก็เป็นกรรมเหมือนกัน ทำตอนนี้อีกห้านาทีกรรมก็อาจคืนสนองได้แล้ว นั่นไงดูมะอึกมัน
แล้วทำไมอาหมวยมันถึงบอกว่าพระสองมังอย่างงั่งอ่ะ
เฮ้ยก็ฟังไม่ได้สับจะไปกระเดือดซะแล้วสิ เอา เอาอย่างนี้ก็แล้วกันอาตมาให้วิธีแก้
ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยโอ้ยอย่าตามมา
ฮ่าฮ่าใช่ไล่เลยแผงนี่เดี๋ยวอาตมาจะเอาไปใช้วังนี่เลย
อาตมาเป็นคนให้พระพูดขอรับโกเห็นแทนตัวเองและกระผมก็พอ
ไล่งั้นกับผมไปกองนะอาภา
กลับมาแล้วค่ะ หิวจังเลยค่ะ
อืม
อ้าว อ้าวไปไหนคะอาป๋า
ไปทวงนี่
แปลกฮะวันนี้ไม่เรียกให้เฝ้าร้านน่ะ
สงสัยจะเข้าใจแล้วไงว่าต้องปล่อย
ไปตามกรรม
อ้าใช่เลยอาป๋าเข้าใจแล้วเย้
เอองั้นอาป้าไปกองนะ
วันนี้ไม่เข้าเย็นอะไรอาป๋า
อ้าวอาป้าไม่เลยเตรียมให้หรอก
อ้าว
ก็ตามหลักการเพราะถ้าลือทำบุญเรื่องอาหารมาฉากที่เลี้ยวเดี๋ยวก็มีอาหารให้ลือกินตอนนั่นเองแหละ แล้วลูกนี่หนีหมกอ่ะว่าไปกล่องนะ
อาป๋า ทำไงอะหิว <laughs>
อาป๋าหนูจะไปโรงเรียนแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
อ้าวแปลว่าฉากที่เลี้ยวพวกหนูทำบุญเรื่องอาหารมาน้อยละสิเนี่ย อุ้ยจะแปลกมองเลี้ยวไปโรงเรียนกลางได้เลี้ยวไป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 
แล้วค่าขนม
อ๋อ
อาป๋า
นั่งก็เหมือนกันถ้าชาติที่เลี้ยวพวกลือทำบุญเรื่องเงินมาเดี๋ยวเงินมันก็มาเองแหละ โชคดีนะ
หมวยใหญ่หมวยเล็ก นี่พอดีเลย เมื่อวานคุณครูฝากผลการสอบมาให้ไง
อ๋อเหรอ สอบตก
และหลวงพี่พอเพียงแท้ๆเชียว
อากาศดีจริงๆ
อืม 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 ฮะ
หลวงพี่แท้เชียว
เอ๊ะ เอา
คอยดูนะคอยดู
เอาเฮ้เดี๋ยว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 
หลวง จริงนะมาสอนอย่างนี้ได้ไงอะโถ่
นี่มันอะไรกันเนี่ย มาถึงก็ว่าอาตมาเปล่าเปล่า
แหมจริงๆเลยก็พอหนูปฏิบัติตามคำสอนของหลวงพี่นะเจ้าค่ะหนูก็สอบตกแถมอาป๋าก็ไม่ทำกับข้าวให้หนูกินอีกอะ
ใช่ค่ะ ข้าวเนี่ยไม่ใช่ว่าจู่ๆจะเสกมาได้สักหน่อยนะคะ
เอาและผลสอบล่ะโยม คะแนนดีๆจู่ๆมันจะเสกมาได้ไหม
อ๋อ ก็มันไม่เหมือนกันนี่คะ เนาะ
ไม่เหมือนยังไงล่ะโยมลองคิดตามอาตมานะถ้าชาติก่อนโยมทำบุญเรื่องความฉลาดมาเยอะมาก แต่ก่อนสอบหัวโยมว่างเปล่าแล้วบุญเก่ามันจะมาช่วยอะไรได้ไหม
อ๋อก็แล้วทำไมหลวงพี่ไม่บอกแบบนี้ตอนเทศน์แล้วเจ้าคะ
<laughs> อาตมาว่าอาตมาเทศไปชัดแจ้งแดงแจ๋เลยนะวันนั้นน่ะ
อืมใช่ขอรับแต่สองหมวยนอนหลับน้ำลายยืดอยู่ไงขอรับ
<laughs> อืมเอาเอ๊ะไม่เป็นไร ถือว่าทำผิดเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการแต่ตอนนี้รู้แล้วเข้าใจแล้วแต่จะปฏิบัติหรือเปล่านั้น
ปฏิบัติเจ้าค่ะ
ดีมาก
หิวจะตายอยู่แล้ว
อาป้ามาเลี้ยว ขอบคุณอาภะนะที่ออกอุบายให้ลูกอาตมาตาสว่างซาที
อืม
โอ้ยเรียกตัวเองกระผมขอรับ
อ๋ออ๋อกับผมขอเจริญพอง
เจริญพรโยม
ไม่ต้องให้พระมาเทศอาป้าหรอกอาหมอยอาป้ารู้เลี้ยวว่าลื้อมัวต่อไปก็อย่าอ้างเรื่องกรรมแบบผิกๆและทำตัวขี้เกียจอีกล่ะ
เข้าใจแล้วจ้า งั้นกินแล้วนะ
อืม หิวละสิ
ใช่
คงหิวจนตาลายแล้วสินะน่ะ
เกือบแย่
กินเยอะๆกินเยอะ
อยากดี
และสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ รบกวนช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพราะในช่องตูนไทยๆของเรา มีการ์ตูนสนุกๆ รอน้องๆอยู่เพียบเลย แล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ